มาฟังเทศของพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยเห็นง่าย เหมือนหลวงพ่อ อัญญาโกณฑัญญะ หลวงพ่ออัญญาโกณฑัญญะบ้าง แล้วก็ บุคคลอันเป็นที่หวัง ที่พระศาสดาท่านเล็งเห็นเป็นอันดับแรก เป็นต้นว่าหลวงพ่ออุทกดาบสหลวงพ่ออาราธดาบสนี่ <coughs> ทั้งสององค์เนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสรู้แล้วท่านก็ นึกถึงก่อนใครเพื่อนเลยทั้งสององค์เนี่ย มันมีเหตุผลอยู่ มีเหตุผลเพราะว่าสิ่งที่ท่านกระทำมัน แค่ไปชี้ให้เห็นนิดเดียวเอง เรื่องวิญญาณไม่ใช่เรา ท่านก็จะปล่อยได้ เรื่องภพ เรื่อง <coughs> ที่ตั้งของวิญญาณ วิญญาณฐีติ วิญญาณฐีตินั่นแหละ คือเหตุแห่งภพ การเข้าไปสู่วิญญาณฐีติวิญญาณฐีติคือที่ตั้งแห่งวิญญาณ อันประกอบไปด้วยอวิชชา มันทำให้เกิดภพ สิ่งนำไปสู่ภพนั่นแหละคือเหตุแห่งการเกิดสมุทัย สมุทัยสัตว์ พูดมาเท่านี้ก็เห็นแล้วเห็นสังโยชน์แล้ว เห็นกิริยาแห่งสังโยชน์แต่ละตัวแต่ละตัวแล้ว บอกว่าสังโยชน์คือเครื่องมัดใจสัตว์นี่รู้เลยมันมัดใจยังไงอย่างคำว่า สักกายทิฏฐิมันมัดใจสัตว์ได้ยังไง หลายๆคนไม่เข้าใจกิริยามัน ก็ชอบนึกไปว่าจริงๆสักกายทิฏฐิคือคนละได้ คือคนละได้หมายถึงว่าละขันธ์ห้าได้ จริงๆมันไม่ใช่ มันเป็นเพียงแค่ละได้ระดับทิฏฐิคือทัศนคติความคิดเห็น แต่ว่าความที่ เสียดายมันยังมีอยู่ ความเสียดายความเขาเรียกว่าราคานุสัยมันยังปรากฏอยู่แต่ทิฏฐิเขามันตรงแล้ว เป็นคนตรงต่อทิฏฐิถ้าเกิดทิฏฐิตรงก็คือเห็นแจ้ง ในส่วนของ ตัวสักกายะนั่นแหละว่ามันเป็นยังไง อ๋อ สำคัญว่าขันธ์ห้าเป็นเรานี่แหละ คือความเห็นผิดเห็นไหมนี่แหละคือความเห็นผิด ในส่วนนี้ถ้าเกิดละความเห็นผิดได้ก็คือละสักกายทิฏฐิได้ อย่างนี้เราก็เห็นแล้วว่า สักกายทิฏฐิเราไม่มี เพราะว่าเราไม่สำคัญขันธ์ห้าตัวไหนว่าเป็นเราเลยสักตัว อย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดใครยังไม่แจ้งก็ต้องทำให้มันแจ้ง ทำไงมันจะเห็น ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เรา ลงว่า มันไม่ชัด ถ้าเอาตามของพระพุทธเจ้าต้องบอกว่ากำหนดรู้ ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ งงไหม ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้คนกำหนดรู้ทุกข์ไม่ได้กำหนดรู้ความรู้สึกเป็นทุกข์ แต่กำหนดรู้สิ่งเสื่อม มันจะไปเชื่อมกับไตรลักษณ์ทันทีเลย งงไหมอริยสัจสี่ อริยสัจ คือความจริงอันประเสริฐสี่อย่างใช่ไหม ไตรลักษณ์ คือสภาพที่เสมอกันของสังขาร ถ้าว่าเสมอกันของสังขารแสดงว่าทุกสังขาร หนีไม่พ้น เป็นอริยสัจไหม ใช่ไหมล่ะ ก็แค่พูดต่างกันแค่นั้นเองแต่มันก็ความหมายมันก็ชี้ชัดอยู่แล้วว่ามันเป็นสภาพที่เสมอกัน ของสังขาร <coughs> ทั้งที่มีรูปทั้งที่มีวิญญาณครองและไม่มีวิญญาณครองก็ตามมันตกอยู่ในไตรลักษณ์แสดงว่าไตรลักษณ์คืออริยสัจ งงไหมหนงทุกขสัจ ทุกขสัจก็คือไตรลักษณ์ ทุกขสัจก็คือไตรลักษณ์แต่ว่ารวบเป็นก้อนเดียวมาก็คือก้อนแตกสลาย <coughs> คือก้อนแตกสลาย เพิ่นจึงว่าสิ่งใดเกิด สิ่งนั้นเป็นทุกข์ ใช่ไหมสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นเป็นทุกข์แต่ว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นต้องแตกสลาย สิ่งนั้นต้องแตกสลายพระศาสดาท่านเรียกว่าทุกข์เป็นสิ่งที่คนกำหนดรู้แค่นั้นเอง ถ้าเราเห็นการแตกสลายของขันธ์ห้าแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวคือเห็นนิโรธนิโรธของมันคือมันดับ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  มันก็คือเห็นอนิจจังเห็นอนิจจังเห็นทุกขัง เห็นความเสื่อมเห็นความแตกสลายมันถึงจะคลายความยินดีได้ ความกำหนัดยินดีหรือความสำคัญผิด ว่าสิ่งนี้เป็นเราสิ่งนี้เป็นเราสิ่งนี้เป็นเราหรือว่าสิ่งนี้ยั่งยืนสิ่งนี้ยั่งยืนอย่างเงี้ย นั่นแหละ เมื่อเราเห็นแจ้งในลักษณะนี้ นี่แล้วสักยทิฏฐิมันจึงจะดับไป ความสิ้นสงสัย ในตัว ขันธ์ห้าว่ามันไม่ใช่เราเป็นอย่างไรมันก็ดับไปเป็นธรรมดา มันก็ดับไปเป็นธรรมดา <coughs> แต่ถ้าเราไม่รู้จักขันธ์ห้าเลยนี่เป็นไปได้ไหม ที่สักยทิฏฐิจะดับไป มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจำเป็นจะต้องรู้จักชีวิต ทีนี้การรู้จักชีวิตเนี่ย ฟังเฉยๆมันก็ไม่รู้เพราะเขาไม่เคยสังเกตไงใช่ไหม เขาไม่เคยสังเกตการแต่ว่ากลุ่มของ อุทกดาบสอลดาบสหรือกลุ่มของปัญจวัคคีย์อย่างน้อยเพิ่นก็มีกิริยาหนึ่ง กิริยาที่สำรวมเข้า พอมีกิริยาสำรวมเข้าจิตขันธ์ทำงานไหม จิตขันธ์ทำงานภายใต้การกำหนดใช่ไหม การกำหนดรู้ การกำหนดรู้ไม่งั้นก็ควบคุมกายไม่ได้ มันก็เลยเขาควบคุมกายดูแลกายแต่ในขณะนั้นเขาให้ความสำคัญกายมากกว่าใจเฉยๆเขาให้ความสำคัญกายมากกว่าใจ เขาก็เลยพยายามที่จะตั้งกายให้เป็นไปตามสิ่งที่เขา สำคัญว่าเข้าใจว่ามันต้องอย่างนี้นะมันต้องอย่างนี้นะมันถึงจะหมดเวรหมดกรรม ต้องทรมานกายอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม สิ่งเนี้ย แต่ว่าไอ้ตัววิญญาณขันธ์คือตัวรู้เขาเนี่ย มันก็ถูกบริหารจัดการขึ้นมา อยู่ในระดับหนึ่งพอสมควรอยู่ พระศาสดาเพิ่นก็เลยเล็งเห็น กลุ่มเหล่านี้ เป็นกลุ่มที่ควรจะไปคุยก่อนก็น่าจะเข้าใจอะไรอะไรได้หลายๆอย่าง เพราะว่าเขาก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้ว อย่างปัญจวัคคีย์หลวงพ่ออัญญาโกณฑัญญะก็เห็นอะไรอะไร เห็นพระศาสดาบำเพ็ญมา มากพอสมควรแล้ว ก็น่าจะเข้าใจอะไรได้ ทีนี้มรรคแปดนี่ ถ้าเกิดเรายังไม่แจ้งในอริยสัจเราก็เดินมรรคนั่นแหละ ก็เจริญอริยมรรคอยู่อย่างนั้นแหละเจริญอริยมรรคในแต่ละตัวแต่ละตัวอย่างจับศีลขึ้นมา จับศีลขึ้นมาปฏิบัติมีการสำรวมวาจาเป็นต้นมีการสำรวมกายไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามต้องมีสติไหม ต้องมีสติ มีสติประคองอยู่ไม่งั้นศีลก็เกิดไม่ได้ ศีลก็ไม่เกิดไม่ได้แล้วถ้าเกิดเราสำรวมอย่างนี้ว่า ความรู้สึกว่า ไม่พอใจ เป็นโทษ ความรู้สึกอยากได้ของเขาเป็นโทษความรู้สึก มุ่งปองร้ายมุ่งเบียดเบียนเขาเป็นโทษ แล้วเราก็พยายามดูแลรักษาอย่างนี้ ดูแลรักษาทิ้งสลัดความรู้สึกอย่างนี้อยู่เนืองๆเนืองๆตัวรู้นี่จะถูกฝึกไหม ตัวรู้ก็ถูกฝึกขึ้นมาชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น เรื่อยๆเรื่อยๆมรรคแต่ละตัวมันก็บ่มเพาะของมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ปัญหา มันอยู่ตรงที่ว่า องค์ความรู้ถูกในมรรคข้อที่หนึ่ง ส่วนใหญ่จะไม่มี ใช่ไหม องค์ความรู้ถูกในมรรคข้อที่หนึ่งส่วนใหญ่จะไม่มี เราก็เลยเป็นนับ <coughs> เป็นนับมรรคข้อที่สองบ้างข้อที่สามบ้างมาก็เป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาแต่ขาดองค์ความรู้ข้อที่หนึ่ง องค์ความรู้ข้อที่หนึ่งก็เลยไม่ถูกกำหนดรู้ ก็เลยไม่ถูกกำหนดรู้แต่ เมื่อเราทำมรรคข้ออื่นๆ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 เรื่อยๆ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 โดยเฉพาะ มันวกเข้ามาเอาตัวสมาธิ การสลัดอารมณ์ ตัวสมาธิเนี่ยเรา สลัดอารมณ์อันเป็นนิวรณ์เพราะคนทำสมาธิจะถูกแนะนำอยู่เสมอเสมอว่าสมาธิ มันเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับนิวรธรรม ถ้าเกิดนิวรณ์มันมีสมาธิจะไม่มีถ้าเกิดสมาธิมีนิวรณ์จะไม่มี ในนิวรณ์ ธรรมห้า กับตัวมิจฉาสังกัปปะ เป็นตัวเดียวกันไหม มิจฉาสังกัปปะมันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละมันมีความโลภความพยาบาท <coughs> ความฟุ้งซ่าน ความโลเล ความหดหู่ใจ <coughs> ซึ่งมันก็เป็นตัวเดียวกันกับมิจฉาสังกัปปะเพราะมันก็คือความรู้สึกนึกคิด ที่มันดิ้นรนอยู่ในอกุศล เพราะฉะนั้นเวลาทำสมาธิมันก็เลยมันเจริญตัวสัมมาสังกัปปะอยู่ในตัวของมันใช่ไหม แล้วก็สลัดทิ้งอารมณ์อย่างเนี้ยสลัดทิ้งอารมณ์ บ่มไปบ่มมาบ่มไปบ่มมา บ่มมาบ่มไปอย่างเงี้ย พอวันหนึ่งมีคนมาคุยเรื่องสัมมาทิฏฐิ มาคุยเรื่องสัมมาทิฏฐิว่า ถ้าเกิด เราไม่มีตา เราจะไม่รู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์เพราะการเห็นเลย ถ้าเกิดเราไม่มีหู เราจะไม่มีความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์เพราะการได้ยินเลย ถ้าเกิดเราไม่มีจมูกเราจะไม่มีความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์เพราะการได้กลิ่นเลย ถ้าเกิดเราไม่มีลิ้นเราจะไม่มีความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์เพราะการลิ้มรสเลยถ้าเกิดผิวกายของเรามันไม่ ปกติเราจะไม่รู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์เพราะเย็นร้อนอ่อนแข็งกระทบผิวกายเลย แต่ความรู้สึกที่ว่าอยากเห็นอยากได้ยินอยากได้กลิ่นอยากรู้รส ไอ้พวกนี้มันเป็นธรรมอารมณ์กระทบใจ มันเป็นคนละส่วนกัน เวทนาเกิดจากผัสสะ อย่างเงี้ย งงไหมหนุ่ม เวทนาเกิดจากผัสสะ และสิ่งที่ปรากฏ มันปรากฏตอนวิญญาณปลิวตกลงไป คือมันเป็น ที่ตั้งแห่งวิญญาณเป็นพื้นนา เป็นวิญญาณฐิติ คือที่ตั้งแห่งของวิญญาณสิ่งนั้นจึงปรากฏ ในขณะที่เราอยู่ในความคิด ที่เป็นอดีต ที่เป็นอนาคต รูปขันธ์ปรากฏไหม รูปขันธ์ไม่ปรากฏเลยในขณะนั้นเราเป็นสุขเป็นทุกข์เพราะความหล่อไม่หล่อไหม เราไม่มีความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์เพราะความหล่อไม่หล่อเพราะความอ้วนผอมเพราะอะไรเลยแต่เรากำลังเป็นสุขเป็นทุกข์เพราะสิ่งนึกสิ่งคิด เป็นอีกโลกหนึ่งเลยนะ เป็นอีกโลกหนึ่งเลยเป็นอีกชีวิตหนึ่งเลย ในขณะที่เรานึกคิดอยู่ ขณะนั้น รูปขันธ์มีไหม ไม่มี เพราะว่าวิญญาณไม่ได้ปลิวตกลงไปในรูปใช่ไหม พระศาสดาบัญญัติการเกิด พระศาสดาบัญญัติการเกิดตอนวิญญาณขันธ์ปลิวตกลงไปอาศัยอวิชชาเป็นปัจจัยถ้ามีอวิชชาตัณหามีไหม นั่นแหละ แต่อาศัยอวิชชาตัณหามันก็มีมันมีอวิชชาอยู่ ตัณหามันก็มีมันก็งอกงามขึ้นเป็นธรรมดา ในขณะนั้นรูปนิโรธไหม รูปนิโรธคือมันดับ รูปไม่มีอิทธิพลต่อความรู้สึกนึกคิด ใช่ไหม รูปไม่มี อิทธิพลต่อความรู้สึกนึกคิด พระศาสดาท่านจึงว่าเวทนาเกิดจากผัสสะ กรรมเกิดจากผัสสะ เจตนาเกิดจากผัสสะ คือการกระทบเวทนาคืออะไรสุขทุกข์เฉยๆ เกิดจากผัสสะ ในขณะนั้นในขณะที่เรานึกถึงอดีตอยู่สุขทุกข์ เกิดขึ้นจากรูปไหม ไม่ได้เกิดขึ้นจากรูปรูปไม่มีอิทธิพล เรานั่งหลับตาอยู่เห็นไหม เรานั่งหลับตาอยู่มีภาพไหม ก็มีอยู่ดี มันก็ปรุงแต่งกันนึกขึ้นมาเป็นปรุงเป็นภาพอยู่ดี ถ้าเราสังเกตในลักษณะเนี้ยสังเกตในลักษณะเนี้ย เราจะเห็นทุกข์ไหม คือเห็นแตกสลาย เราจะเห็นตัวหนึ่งอ่ะที่มันเกิดมันดับ เราตั้งต้นที่ว่ามันมีผืนนาคือที่ตั้งของวิญญาณ มันมีอีกตัวหนึ่งคือวิญญาณสภาพรับรู้ สภาพรับรู้มันเป็นตั้งอย่างเราอยู่กับลมหายใจ หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ ตอนขณะนี้นี่รูปเกิดไหม ก็คือลมนั่นแหละลมหายใจเข้าลมหายใจออก สักพักหนึ่ง ไม่รู้มันไปไหนละ มันก็ไปนึกไปคิดพอมีสติอ้าว ฉันนึกฉันคิดนี่ มันย้อนอดีตไปมันก็รู้ว่าไอ้ตัวที่อยู่กับลมดับ มันพอจะรู้ได้ไหมว่าจริงๆวิญญาณไม่ได้ลอยไป มันพอจะรู้ได้นะว่าจริงๆวิญญาณไม่ได้ลอยไป แต่มันมีอยู่ประเภทหนึ่ง คือดูลมได้ไม่นานมันก็เพลินอยากไปคิด กลุ่มเนี้ยจะเข้าใจว่าเจ้าของตั้งใจที่จะไปคิดเรารู้สึกว่าวิญญาณมันลอยไป จริงๆมันไวมากตัววิญญาณไอ้ตัวอยู่กับลมมันดับไปตั้งแต่คุณรู้สึกว่า อยากคิดจริงๆมันคิดไปแหละ งงไหม คือมันเปลี่ยนฐานที่ตั้งแหละ ที่ตั้งของวิญญาณในขณะนั้น <coughs> มันกลายเป็นสัญญาขันธ์บ้าง กลายเป็นสังขารขันธ์บ้างการปรุงแต่งอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราสังเกตดูอย่างเงี้ยเราจะเห็นขันธ์ห้าไหม เนี่ยเราดูอย่างเงี้ยถึงจะเห็นขันธ์ห้านะ ถ้าเราเห็นขันธ์ห้าคือที่ตั้งของวิญญาณเราจะรู้ได้ไหมว่าจริงๆสองสิ่งนี้อาศัยกัน ระหว่างพื้นนากับเมล็ดพันธุ์เนี่ย มันอาศัยกันอยู่ ถ้า เมล็ดพันธุ์ไม่ไปกระทบพื้นนา ตัวรู้ก็ไม่มี ใช่ไหมตัวรู้แจ้งเนี่ยไอ้ตัวมันไปส่องให้ปรากฏเนี่ยมันก็ไม่เกิด ตัวจิตตัววิญญาณขันธ์ก็ต้องอาศัยพื้นนา มันจึงปรากฏตัวได้ ตัวพื้นนาก็ต้องอาศัยวิญญาณมันถึงจะปรากฏตัวได้ พอกระทบกันเขาจะรู้ไหมว่าความเพลิน น่ะคือตัวนำไปสู่ภพ แล้วเขาจะรู้ได้ไหมว่าความเพลินมาจากความไม่รู้ รู้ได้เพราะเขารู้ เขารู้เขาจึงรู้ว่าไม่รู้ทำให้เพลินเข้าไปสู่ภพ งงไหมความรู้แจ้งเกิดขึ้นไหม นี่แหละเขาเรียกว่า อาสาธารณญาณ อาสาธารณญาณที่มันกำลังเป็นอยู่เกิดอยู่ <coughs> มันก็เกิดขึ้นแจ้งขึ้นแจ้งขึ้นอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆในขณะนั้นก็ อาศัยมรรคตัวอื่นแล้วก็เกาะมรรคไว้เป็นศีลบ้างเป็นสมาธิบ้าง <coughs> ก็เจริญมรรคไปเจริญมรรคไป อย่างเนี้ยความแจ่มใสแห่งปัญญามันก็เกิดขึ้นเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆคนคนนี้จะสามารถสิ้นสงสัยได้ในปฏิจจสมุปบาทธรรมในที่สุด ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดกระบวนการของข้อที่หนึ่งถูกตัดไป เขาจะได้แค่องค์ธรรมของความ สบายใจ เขาเรียกว่าทำเครื่องสงบใจ ถ้าได้แค่ทำเครื่องสงบใจ วิราคะธรรมไม่สามารถเกิดขึ้นได้ <coughs> มันจะเป็นส่วนของ ความหน่ายในกามเฉยๆแต่ว่าสุดท้าย ตัวราคานุสัยที่มันเป็นตัวละเอียดเนี่ย มันจะไม่สามารถตัดได้ เพราะว่าตัวอื่นมันรุนแรงหมดเลยนะเป็นต้นว่า เราหวงทรัพย์ เราหวงภรรยาเราหวงสามีเราหวงสิ่งของ เราหวงบ้านพวกนี้รุนแรงมันสะบัดไปปั๊บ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 มันรุนแรง แต่ ความสำคัญว่าวิญญาณเป็นตัวเองเนี่ยไม่มีอาการเลย งงไหมหนุ่ม มันไม่มีอาการแต่ก็เพราะว่าเธอคิดว่า สิ่งนั้นเป็นตัวเองนั่นแหละนั่นแหละคือราคะของเธอ งงไหม นั่นแหละคือราคะของเธอมันเลยมีวิธีเดียว ตัวอื่นนี่มันแรงมาเนี่ย มันแรงมาเรายังพอเห็นโทษได้มันไม่ดีเราก็เลยสลัดทิ้งสลัดทิ้ง แต่ความสำคัญว่าวิญญาณเป็นตัวเองเนี่ยมันละเอียดมันนิ่ง <coughs> มันก็เลยมีวิธีเดียวที่จะ ทำให้เรา รู้ว่าวิญญาณขันธ์เนี่ยมันไม่ใช่เรา ก็คือการเฝ้าสังเกต ตามอย่างที่พระศาสดาท่านแนะนำนี่แหละเจริญสติปัฏฐานสี่ พระศาสดาเพิ่นเปรียบเสมือนกันกับ พ่อครัวที่ช่างสังเกต อาหาร หลังจากที่ส่งเข้าไปให้พระราชาแล้วกลับมาอะไรมันเหลือมากอะไรมันเหลือน้อย อะไรมันเหลือน้อยแสดงว่าพระราชาชอบสิ่งนั้นวันหลังมาก็ทำสิ่งนั้นเข้าไปอีก กลับมายังหมดอีกแสดงว่าชอบจริงๆนะวันหลังมาก็ทำเข้าไปอีก กลับมาอีกอ่ะเริ่มจาก <coughs> เสวยน้อยลงไปแล้วแต่อีกมีอีกอันนึง ที่พระราชาสรุปเสวย มากก็ทำเข้าไปอีก พ่อครัวช่างสังเกต ตัววิปัสสนาญาณมันจะเป็นตัวนี้ เวลา คนผู้มีวิปัสสนาญาณเนี่ย ก็อยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก คนอื่นเนี่ย เพิ่นสอนสมาธิ เพิ่นสอนสมาธิเพิ่นจะบอกว่า พยายามทิ้งอารมณ์ พยายามทิ้งอารมณ์อย่าไปนึกอย่าไปคิด เวลามันเผลอคิดก็ให้สลัดทิ้งไปให้กลับมาอยู่กับลม ให้ไวที่สุดมาอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเขาจะสอนเท่านี้ แต่พระพุทธเจ้าจะไม่ได้สอนเท่านั้นพระพุทธเจ้าจะสอนว่าอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก พอมันเผลอคิดรู้ได้ทันทีว่า วิญญาณเป็นละหุปริวัติ คือมันไว ดวงหนึ่งดับเนี่ยดวงที่อยู่กับลมมันดับดวงหนึ่งเกิด เกิดนั่นเป็นสมุทัย เพราะว่ามันจะเห็นกิริยาหนึ่งได้เลยว่ามันเพลิน เห็นไหมอะเวลาเรานึกเราคิดเนี่ยมันเพลินไหม ก็ไปสู่ที่ชอบที่ชอบทั้งนั้นน่ะใช่ไหม ก็ไปสู่ที่ชอบที่ชอบนั่นแหละเกิดเห็นเกิดไหม สมุทัยนั่นแหละคือเกิด มันเกิดแล้ว ในนั้นมีเวทนาไหม มีสุขมีทุกข์ในสิ่งเกิดใช่ไหม มีเวทนามันก็เลยมีตัณหามีอุปทานโอ้เห็นแจ้ง นี่แหละตัวเกิด นี่แหละเกิดนี่แหละคือสมุทัยมันแจ้งเลยว่า ถ้าเกิดสิ่งนี้มันไม่มีนะถ้าเกิดสิ่งนี้มันไม่มีนะ เราไม่เกิดอีกแน่นอนเลย เราไม่สามารถเกิดอีกแน่นอนเลย แล้วมันจะรู้เลยว่าทำยังไงสิ่งนี้จึงไม่มี ตัวสมุทัยเนี่ยกิริยาสมุทัยเนี่ย มันจะสามารถรู้ได้ไหม นี่แหละเขาเรียกว่าวิปัสสนาญาณ ญาณมันเกิดอย่างเนี้ยมันถึงจะถอนอุปาทานเสียได้ ถ้าเห็นอย่างเนี้ย ถ้าเห็นอย่างเนี้ย ตัวเสียดายยังปรากฏ แสดงว่า ตัวกิเลสมันยังมีหรือว่าสังโยชน์ข้ออื่นๆอย่างน้อยก็คือตัวกามสังโยชน์ <coughs> กามราคะ มันยังมีอยู่มันยังอาศัยอยู่มันยังเป็นอยู่แต่ส่วนของทิฏฐิหรือว่าทัศนคติมันเปลี่ยนไปแล้ว มันเปลี่ยนไปแล้วเห็นขันธ์ห้าแต่ละตัวแต่ละตัวเอาไปมาเห็นแม้กระทั่งวิญญาณไม่ใช่เราเนี่ยดวงหนึ่งเกิดดวงหนึ่งดับ เราตั้งใจอยู่กับลมหายใจ แต่ว่าไม่รู้มันไปแต่เมื่อไหร่ มันก็ไปอยู่กับสิ่งนึกสิ่งคิด มันบัญญัติได้เลยว่าอ๋อ วิญญาณเป็นสิ่งเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม มันรู้ลมตอนที่ ลำแสงมันกระทบลม จึงเกิดสภาพรู้ว่าลมเข้าลมออกลมเข้าลมออก หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้พอมันดับปั๊บมันก็ไปเกิดใหม่ไปเกิดแปลงใหม่อยู่ในสังขารไปเกิดใหม่อยู่ในสัญญา <coughs> สัญญาก็ปรากฏขึ้นมาเป็นโลกใบใหม่เลยในขณะนั้นแม้แต่กายก็ ไม่รับรู้มันไปอยู่ในส่วนของนามขันธ์ ถ้ากายนี้แตก เขาดับหรือยัง เพราะเขาไปอาศัยนามอยู่ ใช่ไหม คนป่วย เขาไม่อาศัยกาย เขาอาศัยความคิดอยู่เขาจึงเกิดอีก งงไหมนี่ระบบการถ่ายทอด แต่ไม่ใช่ว่าวิญญาณดวงนี้มันลอยไป วิญญาณดวงที่อยู่กับลมมันดับไปแล้ว มันดับไปแล้วแต่มันไปเกิดใหม่อยู่ในนามขันธ์ นั่นแหละคือที่อยู่ของเธอนั่นแหละคือภพ งงไม่อยู่งงนั่นแหละวิญญาณฐิติที่ตั้งแห่งวิญญาณ แม้กายนี้จะแตกไปก็ตาม การสิ้นสุดของสังสารวัฏย่อมไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะวิญญาณมันไม่ได้อาศัยแค่กายอยู่ วิญญาณมันอาศัยนามอยู่ก็ได้ และส่วนใหญ่มันอยู่ในนามซะด้วยใช่ไหมตื่นนอนขึ้นมามันก็ไปอยู่กับนามอยู่กับนาม สังสารวัฏมันก็เลยยืดยาวเวียนเกิดเวียนตายเวียนเกิดเวียนตายอยู่เงี้ย เห็นสมุทัยไหม เห็นสมุทัยเห็น ทุกขสัจไหม เห็นทุกขสัจของวิญญาณไหม วิญญาณทุกขสัจของวิญญาณอยู่กับลมแตกมันดับปั๊บเนี่ยมันเป็นอนิจจัง แม้แต่วิญญาณยังเป็นอนิจจังเลย วิญญาณทุกขังไหม ก็เห็นเสียดายไหม เสียดาย <laughs> เสียดายก็แสดงว่าต้องเกิดอีกใช่ไหมแต่ว่าทิฏฐิ ที่สำคัญว่าวิญญาณไม่ใช่เรามันดับไปแล้วมันหมดไปแล้ว เราเห็นแล้วว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราเนี่ย เราจะรู้ได้เลยว่าสังโยชน์เราไม่มี หมายถึงว่าสังโยชน์ข้อที่หนึ่งสักยทิฏฐิเราดับสิ้นไปแล้ว หมดไปแล้ว ทีนี้ความโลเลลังเลต่อมรรคแปดมันจะหมดไปหมดไป บางคนอาจไม่ใหม่อาจ จะน่าจะอาจจะอยู่บ้างเล็กน้อย <coughs> มีเผื่อบ้างนิดนิดหน่อยหน่อยแต่สุดท้ายก่อนตายยังไงมันเกลี้ยงแน่นอนสังโยชน์สามอ่ะถ้าเกิดคนเห็นแจ้ง ละสักยทิฏฐิได้แบบ 100% เดี๋ยวข้อสองข้อสามเดี๋ยวมันก็เกลี้ยง สุดท้ายมันก็จะทิ้งได้ทั้งสามข้อ ตัวโลเลต่อพระรัตนตรัยตัว มีศีลพจน์อื่นที่นอกเหนือจาก มรรคแปดอันเป็นไปเพื่อการทำลายสังสารวัฏ <coughs> การเวียนว่ายตายเกิดทำลายสมุทัยสัตว์ ที่มันยังหลงเหลืออยู่เป็นต้นว่าการไม่เชื่อกรรมการเชื่อการเสกสรรปั้นแต่งของเทพองค์โน้นองค์นี้อะไรพวกเนี้ย มันอาจจะเป็นไปได้ คนนั้นอาจจะ สร้างให้ได้คนนี้อาจจะทำให้ได้การอ้อนวอนขออะไรต่างๆพวกเนี้ย มันอาจจะยังมีอยู่แต่สุดท้ายถ้าเกิดสักยทิฏฐิเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยตัวสัมมาญาณ ที่เราเห็นแจ้งอยู่เนี่ยมันจะหมุนมันจะเห็นเนี่ยสติตั้งมั่นไหม สติตั้งมั่น มันค่าความละเอียดมันก็จะชัดเกิดเจนขึ้นเพราะการเห็นนี่แหละเขาเรียกว่าญาณทัศนะ อันยิ่งกว่าวิสัยธรรมดาของมนุษย์ <coughs> เป็นอสาธารณญาณ คนที่ละสักยทิฏฐิได้ จึงถูกนับเข้าสู่ความก้าวล่วงปุถุชนภูมิและเป็นว่าที่ของพระโสดาบันเป็นว่าที่ที่ไม่ต้องรอนานคือยังไงก็ต้องได้เป็นพระโสดาบันก่อน วันสิ้นลมหายใจอย่างแน่นอน <coughs> เนี่ยเราก็เจริญมรรคไปเรื่อย เจริญมรรคไปเรื่อยศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญาปัญญาเนี่ยหมายถึงตัวนี้เลยหมายถึง สัมมาทิฏฐิ เมื่อสัมมาทิฏฐิมันยังไม่แจ่มชัดหน้าที่เราคือ กำหนดรู้ <laughs> อย่าไปทิ้งคำว่ากำหนดรู้ ตัวกำหนดรู้รู้อะไรรู้ทุกขสัจ รู้ทุกขสัจคือการแตกสลายต้องตีความหมายคำว่าทุกขสัจให้แจ้งเลยอะไรแตกสลายสิ่งเกิดแตกสลายหมด รูปคือสิ่งเกิด ความรู้สึกคือสิ่งเกิด สัญญาคือสิ่งเกิดสังขารคือสิ่งเกิดวิญญาณคือสิ่งเกิด ขันธ์ทั้งห้ามันอาศัยกันอยู่ วิญญาณขันธ์อาศัยนาทั้งสี่แปลงอยู่ นาทั้งสี่แปลงก็ต้องอาศัยวิญญาณขันธ์เข้าไปส่องมันถึงจะปรากฏ นี่คือกรรมเก่านาสี่แปลงนี่คือกรรมเก่าวิญญาณฐิติเนี่ยที่ตั้งแห่งวิญญาณทั้งสี่เนี่ย พอวิญญาณมันปลิวตกลงไปมันปรากฏอาศัยความไม่รู้เป็นปัจจัยจึงเกิดเวทนา ตัวใหม่เนี่ยสังสารวัฏเกิดแล้วสังสารวัฏเกิดแล้ว เท่านี้เราก็เห็นแล้วนี่สมุทัยนี่สมุทัย ก็เห็น แจ้งชัดขึ้นมาด้วยการกำหนดรู้ที่มันถูกต้องทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่อยๆเอาไปเอามาสัมมาญาณมันชัดเจน นี่แหละปัจจัยหนึ่งที่พระศาสดาท่านว่า องค์ประกอบของ พระโสดาบัน สิ่งหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือญาณรู้แจ้งในปฏิจจสมุปบาท พระโสดาบันที่ไม่รู้จักปฏิจจสมุปบาทไม่มี เพราะมันคือวิธีเดียวในการที่จะทำให้หลุดพ้นจากการจับตัวสมุทัยสัตว์ได้เหตุแห่งการเกิดได้ รับพร
ขอโอกาสพระอาจารย์ ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัมปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวันวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสีเรสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังภวันตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลัง นาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต